นี่คือช่วงเวลาของพอดแคสต์ในมีคำถามมีคำตอบ พอดแคสต์แนะแนวการศึกษาที่จะทำให้คุณไขข้อข้องใจและพบทุกคำตอบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง RU Radio Podcast
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ทุกเรื่องที่คุณยังไม่เคยรู้
พบทุกคำตอบได้ในรายการมีคำถามมีคำตอบ ดำเนินรายการโดยรณฤทธิ์ เสาแก้ว
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการมีคำถามมีคำตอบรายการที่มีสาระน่ารู้นะครับข้อคำถามและคำตอบต่างๆเกี่ยวกับระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่คุณผู้ฟังได้ถามกันมาช่องทางต่างๆเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนเรียนการสมัครเรียนนะครับ การเทียบโอนหน่วยกิตการเรียน Pre-Degree หลายๆคำถามเลยที่ถามกันมาเนี่ยทางแอดมินของเพจต่างๆเขาจะนำรวบรวมกันคำถามไหนที่น่าสนใจ เราก็จะคัดสรรมาแล้วก็มาออกอากาศกันผ่านรายการมีคำถามมีคำตอบนั่นเองครับ คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้นะครับผ่านแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็แฟนเพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางหนึ่งครับ หากคุณผู้ฟังมีข้อสงสัยก็ถามเรามาได้ครับผ่านทางเพจต่างๆอย่างที่กล่าวไว้เพจ PR รามคำแหง University เพจรอบรั้วรามเพจของสปม.รามคำแหงนะครับเป็นหลักเลยแล้วก็เพจคณะต่างๆก็ได้ นะครับนอกจากนี้ยังส่งจดหมายติชมรายการของเรามาได้ที่ รายการมีคำถามมีคำตอบสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ10240นั่นเองนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับรายการของเราคัดสรรมาแล้วส่วนจะมีคำถามจากใครบ้างนั้นติดตามได้อีกสักครู่หนึ่งครับ
คุณกำลังฟังรายการมีคำถามมีคำตอบ RU Radio New Media Podcast ให้คุณได้ฟังทุกเทรนด์ด้วยคอนเทนต์ที่หลากหลาย ฟังคอนเทนต์บรรยายสรุปกระบวนวิชา โดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ในกระบวนวิชา SOC 1003 เนี่ย
อาจจะรู้สึกว่าเรียนวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรามาก
สำหรับกระบวนวิชา MA 112 หรือแคลคูลัสและเรขาคณิตวิเคราะห์ 2 นี้
คอนเทนต์อิ่มใจ ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม
สอนผู้จะประสบความสำเร็จเรื่องการเรียนการศึกษาเนี่ยให้ยึดหลักก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ก็คือขอให้พอใจ แข็งใจ เข้าใจใส่ใจ
และคอนเทนต์ความรู้ความบันเทิงครบรสแนว Edutainment ติดตามฟังทุกเทรนด์คอนเทนต์ที่ www.techno.ru.ac.th และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง คุณกำลังฟังรายการมีคำถามมีคำตอบ
คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการมีคำถามมีคำตอบนะครับซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ร่วมมือกันผลิตระหว่างสำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประเมินผลร่วมกับสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง คำถามแรกขอเริ่มกับคุณนิชา คุณนิชาถามมาว่าสนใจย้ายจากคณะรัฐศาสตร์ไปคณะบริหารธุรกิจเคยลงทะเบียนเรียนไปแล้ว1ภาคการเรียนแต่ไม่ได้ไปสอบต้องดำเนินการอย่างไรบ้างก่อนอื่นไม่ต้องตกใจครับถึงแม้ไปสอบก็ย้ายได้นะครับ หลักเกณฑ์การย้ายคณะนะครับง่ายๆเลยก็คือลงทะเบียนเรียนมาแล้วไม่ต่ำกว่า1ภาคการศึกษานั่นก็หมายความว่าหลังจากสมัครเรียนไปแล้ว1เทอมตั้งแต่เทอม2ของคุณเป็นต้นไปคุณสามารถยื่นเรื่องย้ายคณะย้ายสาขาได้หลักฐานก็ใช้ไม่เยอะครับ 1. บัตรนักศึกษา 2. ใบเสร็จภาคล่าสุดที่ลงทะเบียนเรียนไว้และ 3. ค่าธรรมเนียมในการย้าย200 บาท นะครับ ในนี้จะมีเคสหนึ่งก็คือบางคน เรียนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในการ ยื่นเรื่องย้ายคณะสาขาเราไม่ได้ระบุว่าคุณต้องยื่นเรื่องก่อนจึงจะไปลงทะเบียนเรียนวิชาใหม่ได้นะครับเราไม่ได้กำหนดขนาดนั้นนักศึกษา สามารถลงทะเบียนเรียนวิชาของสาขาใหม่ล่วงหน้าไปได้เลย แล้วค่อยมาทำยื่นเรื่องย้ายทีหลังก็ได้ ภายในเวลาที่กำลังศึกษาอยู่ พอมีหลักเกณฑ์นี้ปุ๊บมันง่ายก็จริงแต่ก็มีบางคนที่เผลอเขาเรียกเผลอเลอลืม ได้เหรอโอเคยังไม่ว่างไปงั้นลงไปก่อนละกันเพราะบางคนทำงานเข้าใจไหมครับทำงานปุ๊บไม่มีเวลามันต้องลางานมาการยื่นเรื่องถึงแม้จะใช้เวลาไม่นานประมาณ10นาทีก็แล้วแต่ ง่ายๆเลยนะครับ บางคนก็ลืมลงไปก่อนเลยวิชาอื่นคณะของสาขาอื่นลงไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรียนครบหลักสูตรแล้วก็ลืมว่าตัวเองลืมเรื่องย้ายคณะสาขา ก็ไปแจ้งจบ คณะตรวจเจออ้าวนี่ยังเป็นสาขาเก่าอยู่นี่ ไปยื่นเรื่องย้ายคณะสาขาก่อนนะในเคสนี้นะครับถ้าหากว่าเรียนไปแล้วจนครบหลักสูตรของสาขาใหม่แล้วไม่ได้ยื่นเรื่องย้ายคณะสาขาไว้ นะครับก่อนจะไปแจ้งจบที่คณะหรือว่าก่อนที่หน่วยกิตจะออกครบ อันนี้จาก200จะกลายเป็น500ถ้ายื่นเรื่องปกติในระหว่างที่เรียนอยู่เราเสียค่าธรรมเนียมแค่200แต่ถ้าเกิดลืมเรียนจนครบหลักสูตรแล้วไปแจ้งจบคณะตรวจเจออันนี้จะเสีย500บาททันทีระวังไว้ด้วยถ้านึกขึ้นได้เมื่อไหร่ปุ๊บก็มายื่นเรื่องซะ เพราะมันยื่นเรื่องไม่มีจำกัดจำนวนครั้งในการย้ายคณะสาขาเราไม่ได้กำหนดโอเคคุณย้าย1ครั้งย้ายแล้วปุ๊บคุณห้ามย้ายกลับนะ ไม่ได้อันนี้ครับไม่มีข้อห้ามเดือนละครั้งคุณย้ายไปเลยปีนึงย้ายทีปีนึงย้ายทีแต่ก็มีข้อเสียด้วยมีข้อดีก็คือไม่จำกัดมีข้อเสียด้วยนั่นคือหน่วยกิตที่คุณ เก็บไว้ทั้งหมด มันไม่สามารถยกเลิกได้นะครับของรามง่ายๆเลยทุกวิชาที่คุณสอบผ่านไม่สามารถยกเลิกหรือบอกเลิกได้และจะนำไปคิดเกรดเฉลี่ยรวมตอนจบด้วยทีนี้ มันจะมีผลเสียยังไงมีผลเสียตรงที่ว่าถ้าใครเกิดรู้ตัวก่อนแล้วย้ายก่อนเรียนมาแล้วประมาณปีนึงหรือประมาณครึ่งปี2เทอมเงี้ยแล้วเกิดไม่ใช่สาขาที่ฉันชอบไม่ใช่แนวฉันละฉันย้ายดีกว่าอันนี้จะดีคือบางที วิชาพื้นฐานของแต่ละคณะสาขาโดยส่วนใหญ่เราจะเรียนร่วมกัน มันก็จะใช้ประโยชน์ได้นึกออกไหมครับ เพราะว่าในการ ย้ายคณะสาขาหลังจากย้ายไปแล้วปุ๊บ อย่างเดียวที่ยังคงเหมือนเดิมก็คือรหัสนักศึกษา นะครับรหัสนักศึกษาจะยังใช้รหัสเดิมจนจบการศึกษาไปเลย วิชาที่คุณเคยสอบผ่านก็จะโอนย้ายไปคณะสาขาใหม่โดยอัตโนมัติ นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือโค้ดครับโค้ดคณะสาขาถ้าใคร สังเกต ในใบเสร็จลงทะเบียนเรียนนะครับใบเสร็จลงทะเบียนเรียนใต้รหัสนักศึกษา10หลักก็จะมีเลข4หลักอยู่ในวงเล็บ อันนั้นคือรหัสของโค้ดโครงสร้างของคุณ 0100 ก็คือคณะนิติศาสตร์ 02 ก็คือบริหารตามด้วยรหัสสาขา 0201 ก็คือการจัดการ 0202 การเงินการธนาคาร 0203 การตลาดประมาณนี้นะครับ 0301 อังกฤษของคณะมนุษยศาสตร์เขา 04 ก็ศึกษาศาสตร์ตามด้วยสาขาของเขาประมาณนี้ไปสังเกตตรงนั้นหลังจากที่คุณก่อนจะยื่นเรื่องย้ายคณะสาขาเป็นโค้ดอะไรหลังจากย้ายไปแล้วปุ๊บประมาณ 3-4 วันไปดูอีกทีหนึ่งนะครับไปดูในเทอมถัดไปครับว่าเป็นรหัสโค้ดอะไรโค้ดจะเปลี่ยนไปทันทีนั่นคือการเช็คคร่าวๆบางคนจำไม่ได้ว่าตอนสมัครเรียนฉันลงคณะสาขาอะไรไป ก็ไปดูตรงนี้ได้นะครับรหัส4หลักในวงเล็บใต้รหัสนักศึกษาในใบเสร็จลงทะเบียนเรียน หลังจากย้ายคณะสาขาแล้วยังคงใช้รหัสเดิมจนจบการศึกษานะครับ แล้วก็หน่วยกิตจะตามไปอัตโนมัติอันไหนที่ใช้ได้ก็ดีไปไม่ต้องมานั่งเรียนใหม่ก็ถือว่าเรียนผ่านไปแล้วแล้วเรียนต่อสุดที่เหลืออันไหนที่มันไม่ตรงนั่นแหละครับที่บอกเมื่อกี้นั่นคือข้อเสีย มันจะเป็นหน่วยกิตที่เกินหลักสูตรออกไป ตัดออกก็ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ก็ไม่ได้วิชาโทหมดคณะนี้ไม่มีเลือกเสรีเต็มแล้วเกินหลักสูตรออกไปทำยังไงก็จะมาดึงเกรดครับถ้าเป็นวิชาที่ได้หน่วยกิตเยอะมันก็เป็นผลดีไปก็คือเอามาฉุดเกรดให้มันเพิ่มขึ้นแต่ถ้าได้เป็นเกรดที่ต่ำลงไป D dog D บวก C อะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นวิชาที่มาดึงเกรดกับโครงสร้างเราเวลาคณะเขาจะเช็คตอนจบการศึกษาเขาเช็คเฉพาะวิชาที่ตรงกับหลักสูตร เขาจะไม่สนใจอย่างอื่นเลยอันนี้ไม่ใช่ของคณะเขาเขาจะมองผ่านไปเลยครับเขาจะเช็คเฉยๆในการจบนะครับบางคนก็ยังเข้าใจผิด มีเคสเหมือนกันก็คือ พอตอนสมัครเขาบอกทางเจ้าหน้าที่บอกว่าโอเคคณะนี้นะเรียนประมาณ140หน่วยกิตเขาก็เรียนไปย้ายคณะย้ายคณะไปย้ายสาขาไปเรื่อยๆครบ140เขาไปแจ้งจบ หน่วยกิตครบจริงแต่วิชาไม่ตรงเลย นะครับฉะนั้นแล้วในการที่จะเรียนให้จบหลักสูตร1วิชาต้องตรงตามหลักสูตรครบทุกวิชา นะครับนั่นคือในการแจ้งจบในการที่คณะเขาจะดูโอเควิชาครบแล้วต่อมาคือดูเกรดเฉลี่ย ถ้าได้เกรดเฉลี่ย 2.00 ขึ้น อันนี้แจ้งจบได้แต่ มันมีข้อแม้หน่อยหนึ่ง1วิชาครบจริงส่วนเกรดเฉลี่ยเขาจะดูทั้งหมดที่คุณสอบผ่านก็คือในใบทรานสคริปต์หรือใบเช็คเกรดนั่นเองมันจะมีค่าเกรดเฉลี่ยบอกเลยรวมว่าทั้งหมดคุณได้เท่าไหร่ นะครับถ้าเกรดเฉลี่ยถึงคุณก็แจ้งจบได้ถ้าไม่ถึงคุณก็ต้องไปทำการรีเกรดก็คือนำตัวที่ได้ D dog กับ D บวกนะครับ dog กับ dog บวกนี่แหละ ไปลงเรียนใหม่เพื่อปรับเกรดให้มันเพิ่มขึ้นเกรดเฉลี่ยมันสูงขึ้นจนกว่าจะได้ 2.00 เป็นต้นไป จึงจะแจ้งจบได้ อันนี้คือข้อเสียถ้าบางคนเรียนไปประมาณ3ปีไม่ใช่มีครับมีเคสจริงๆรุ่นน้องนี่แหละรู้จักกันเลย เรียนศึกษาศาสตร์หลักสูตร5ปีเมื่อก่อนปัจจุบัน4ปีละ จนจะฝึกสอนอยู่แล้ว เปลี่ยนใจไม่อยากเป็นครูเหนื่อยเจอเด็กมาแค่ฝึกไปลองฝึกสอนดูคร่าวๆแค่ไปร่วมฟังอาจารย์ที่สอนไปร่วมแค่ไปร่วมเฉยๆไม่ไหวแล้วฉันไม่ชอบเด็กฉันไม่ชอบสอนละย้ายคณะไปรัฐศาสตร์เรียนเพิ่มอีก2ปีและที่สำคัญคือหน่วยกิตที่มันเคยเรียนผ่านมาเกือบทั้งหมดเป็นวิชาที่เกินหลักสูตรออกไปนี่ยังต้องมานั่งลุ้นอยู่ครับว่าตอนจบเกรดเฉลี่ยเนี่ยจะครบไหมนับ 2.00 ถ้าไม่ แล้วมันเยอะจริงๆก็ต้องลาออกสมัครใหม่แล้วก็เรียนเพิ่มบางตัวเอาถึงจะคุ้มค่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างที่บอกไว้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับตอน สมัครด้วยตอนสมัครเรียนถ้าใครใช้สิทธิ์เทียบโอนไว้ ก็จะมีขั้นตอนในการดำเนินการอีกทีหนึ่งเพราะแต่ละคณะแต่ละสาขาเขาโอนได้ไม่เท่ากันอย่างสมมุติครั้งแรกคุณอาวุธป.ตรีมาสมัครเป็นนิติศาสตร์ โอนได้ประมาณ36หน่วยกิตนั่นคือนิติพอต่อมาเรียนไม่ไหวนิติกฎหมายยากจังเลยไปบริหารไปมนุษย์ดีกว่า ไปบริหารโอนได้ประมาณ48ไปคณะมนุษย์โอนได้ประมาณ39เห็นไหมครับ หน่วยกิตที่โอนได้มันต่างกันฉะนั้นแล้ว คนที่ใช้สิทธิ์เทียบโอนตอนสมัครเรียนถ้ามีการย้ายคณะสาขาหลังจากยื่นเรื่องย้ายคณะสาขาแล้วต้องไปติดต่อคณะที่เราย้ายไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการเทียบโอนใหม่ นะครับถ้าตอนสมัครครั้งแรกคุณยังไม่ได้จ่ายค่าเทียบโอนอันนี้ก็โชคดีไปนะครับเพราะว่าคุณก็ต้องติดต่อคณะใหม่ แล้วก็ติดจ่ายเกณฑ์ใหม่ง่ายๆ หลักเกณฑ์เดิมบางคนก็ถามว่าอ้าวแล้วถ้าย้ายคณะสาขาแบบนี้ คณะเดิมอ่ะต้องจ่ายไหมค่าเทียบโอนไม่ต้อง ถ้าเกณฑ์นี้นะครับถ้ายังไม่จ่ายก็ไม่ต้องครับติดต่อคณะที่ย้ายไปแล้วก็จ่ายใหม่ในเกณฑ์นั้นเลยโอนได้48ก็จ่ายทั้ง48หน่วยกิตเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ที่อื่นมารามก็ในกิตละ100รามมารามก็ในกิตละ50คำนวณกันใหม่ตรงนั้นเลย แต่ก็มีเคสนึง พร้อมใจจ่ายเลยสมัครด้วยตนเองปั้งเข้าไป นิติศาสตร์ตอนสมัครก็เทียบโอนเลยจ่ายครบเลยค่าเทียบโอนหน่วยกิตพอต่อมา เปลี่ยนใจย้ายคณะสาขา มันโอนได้เพิ่มขึ้นต้องทำยังไง จ่ายส่วนต่างครับเคสนี้นะครับจ่ายส่วนต่างก็คือไอ้ 3,000 กว่าบาทไอ้36หน่วยกิตนั่นถือว่าคุณจ่ายไปแล้ว ส่วนต่างเท่าไหร่กี่หน่วยกิตคุณจ่ายเพิ่มแค่นั้นไม่ใช่จ่ายใหม่ทั้งหมดนะครับจาก36เป็น48จ่ายใหม่48ไม่ใช่ แค่นี้จำดีๆนะครับฟังไว้ ครั้งแรกจ่ายค่าเทียบโอนไปแล้วพอย้ายคณะสาขาคุณจ่ายแค่ส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นแค่นั้น กับเคสที่2อันเนี้ย อันตราย ครั้งแรกเทียบโอนได้เยอะกว่าก็คือไปบริหารธุรกิจหรือไปอะไรก็แต่ได้ประมาณ48หน่วยกิตจ่ายตุ้มไปเลยทั้ง48หน่วยกิตไปแล้วเรียบร้อย พอต่อมาย้ายคณะสาขามันโอนได้น้อยกว่าอยากเรียนนิติแล้วชอบกฎหมายขึ้นมาฉะนั้น ไปเทียบโอนเป็นกฎหมายย้ายคณะไปกฎหมายโอนได้36 48ตอนแรกจ่าย18หน้าต่อมามันโอนได้36ทำไงทีนี้ บอกไว้เลยว่าไม่คืนค่าส่วนต่าง วิชาเขาจะปรับให้เหลือเป็น36หน่วยกิตนะครับแต่ ค่าเทียบโอนส่วนต่าง48ไปลบ36ส่วนนั้นไม่มีการคืน อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนจำดีๆไปบอกเพื่อนต่อๆกันด้วย ถ้าครั้งแรกน้อยครั้งที่2ที่โอนที่ย้ายไปมันได้เยอะกว่าอันนี้จ่ายส่วนต่างเพิ่ม ไม่เป็นไรแต่ค่าครั้งแรกมันเยอะครั้งที่2ย้ายไปปุ๊บมันได้น้อยกว่าส่วนต่างที่คุณจ่ายไปไม่ได้เงินคืน นะครับ มันต่อเนื่องกันไปดูดีๆแล้วก็ PDG เป็นการเรียนรายกวดวิชาเก็บหน่วยกิตเป็นวิชาวิชาไปไม่มีคณะสังกัดฉะนั้นแล้ว PDG อยากเรียนคณะไหนคุณแค่ไปดูโครงสร้างหลักสูตรของวิชานั้นๆของสาขานั้นๆแล้วก็ลงเรียนได้เลยระหว่างที่คุณเรียน PDG คุณจะเรียนวิชาไหนของคณะอะไรก็ได้ ยกเว้นวิชาชีพของหลักสูตรครูอันนี้ลงไม่ได้นะครับเขาจะมีชั่วโมงในการเรียนอยู่ต้องเข้าเรียนต้องเช็คชื่อ อันนี้ลงไม่ได้ถ้าเป็นพื้นฐานได้ไม่มีปัญหา เพราะอย่างที่บอกไว้นะครับถ้าเป็นวิชาพื้นฐานเนี่ยเขาเรียนก็เรียนร่วมกันเกือบทุกคณะสาขาเลยยกเว้นบางสาขาเท่านั้นอย่างเช่นศึกษาศาสตร์ บางสาขายังเป็นวิชาเดิมอยู่ยังเป็นพวก ENG พวก PSI PSY อยู่อันนี้ก็ต้องดูดีๆนึงถึงแม้ว่ามันจะปรับเป็นวิชาใหม่ให้ได้ก็ไปศึกษาดีๆนะครับ ถ้าอยากให้แนะนำก็ก่อนจะยื่นเรื่องย้ายคณะสาขาติดต่อคณะสาขาที่คุณจะย้ายไปก่อน สอบถามรายละเอียดข้อมูลให้เรียบร้อยว่าเนี่ย ตอนสมัครเรียนคณะนี้ถ้าจะย้ายมาคณะนี้เอาไปเช็คเกรดไปด้วยนะ อันไหนบ้างที่ใช้ประโยชน์ได้บ้างและผมต้องเรียนวิชาไหนเพิ่มบ้างยังไงคุณก็ต้องเมื่อคุณย้ายคณะสาขาคุณก็ต้องไปศึกษาหลักสูตรใหม่อยู่ดีฉะนั้นแล้วสอบถามไว้ก่อนเป็นข้อมูลไว้ก่อนเวลาดำเนินการในอนาคตมันจะได้ง่ายขึ้นและก็รู้ด้วยว่า ต้องลงวิชาอะไรบ้างในอนาคตมันจะมีข้อดีตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะมี ศึกษาศาสตร์ณปัจจุบันศึกษาศาสตร์ที่จริงๆแล้วปกติยื่นเรื่องย้ายคณะสาขาไม่ต้องถามใคร คุณก็ลงทะเบียนสาขาใหม่แล้วก็ยื่นเรื่องทีหลังก็ได้หรือยื่นเรื่องเลยแล้วไปลงทะเบียนเรียนวิชานั้นใหม่ ได้เลยนะครับยกเว้นศึกษาศาสตร์ ที่เขาจะมีประกาศคณะมาว่าไม่รับย้ายคณะเข้ามานะครับใครจะย้ายคณะเข้าไปศึกษาศาสตร์โดยว่าหลักสูตรครูต้องทำการลาออกแล้วก็สมัครเรียนใหม่ นะครับเพราะมันเป็นกฎเกณฑ์ที่ทางคณะเขาได้ต่อเขาเรียกว่ามีข้อตกลงกับทางครุสภาอยู่ว่าเฉพาะคณะศึกษาศาสตร์ที่เป็นหลักสูตรครูเขาจะดูรหัสนักศึกษาเป็นหลักด้วยนะครับรหัสนักศึกษาเราก็เป็นรหัสที่บ่งบอกว่าตอนสมัครเรียนคุณสมัครคณะอะไรไว้ สังเกตได้ตัวที่น่าจะเป็นตัวที่4นะครับ0สมมุตินะ0701ก็คือนิติศาสตร์0702ก็คือบริหารประมาณนี้ส่วนของศึกษาศาสตร์ก็จะเป็น0704ตัวที่4จะเป็นเลข4นะครับเขาจะดูตรงนั้นกันนะครับใครย้ายคณะเมื่อกี้ที่ผมบอกไว้ หลังจากย้ายคณะสาขารหัสใช้รหัสเดิมยันจบถูกไหมครับสมมติครั้งแรกคุณเรียนนิติศาสตร์คุณย้ายไปศึกษาศาสตร์รหัสยังคงเป็น01อยู่ ถ้าคุณจะเอาศึกษาศาสตร์สูมันต้องเป็น04เขาก็เลยต้องลาออกและสมัครใหม่ดูดีๆแต่ถ้าย้ายจากศึกษาศาสตร์ ไปสาขาอื่นนอกเหนือจากนั้นคณะอื่นอันนี้ฟรีสไตล์เต็มที่อยากย้ายย้ายไปเลยดูหน่วยกิตที่คุณสอบผ่านไว้เป็นหลักด้วยนะครับแล้วก็ในการเรียนสำคัญที่สุด ยึด ปีการศึกษาที่สมัครเรียนเท่านั้น เจอหลายเคสเลยสมมุติสมัครปี65แล้วพอผ่านไปปี68 69มีสาขาใหม่เพิ่มมาอุ้ยสาขานี้น่าเรียนย้ายคณะสาขาดีกว่า ไม่ได้ คณะสาขาที่คุณจะย้ายได้นั้นต้องเป็นคณะสาขาที่เปิดสอนในปีการศึกษาที่คุณสมัครเรียนสมัครปี65คุณยึดหลักปี65ทักทุกสาขาสมัครปี67ดูปี67ทุกสาขาว่าที่คุณจะย้ายไปนั้นเปิดในปี67หรือไม่นะครับ จำดีๆ จะย้ายคณะสาขาได้ต้องยึดหลักสูตรปีการศึกษาที่คุณสมัครเรียนเท่านั้น ย้ายได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งค่าย้ายแค่200 บาทหลักๆเลยแต่ถ้าเผลอไปเรียนครบแล้วไปแจ้งจบลืมยื่นเรื่องจะที่500 บาททันที แล้วก็ลืมบอกอย่างนึง สถานที่ดำเนินการนะครับสถานที่จะยื่นเรื่องย้ายคณะสาขานั่นก็คือหน่วยบริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จหรือที่เรารู้จักกันในนามของ One Stop Service อาคารกงไกรลาศหรือ KLB ชั้น 1 นะครับราม 1 หัวหมากนั่นเองอันนี้คือ ส่วนกลางถ้าเป็นส่วนภูมิภาคก็อยู่ภายใน4สาขาที่คุณจะย้ายนะครับแล้วก็จะยื่นเรื่อง ผ่านทางไปรษณีย์คู่มือลงทะเบียนเรียนนะครับคุณสามารถเข้าไปดูได้มันจะมีออกมาในแต่ละเทอมในนั้นจะมีหลักเกณฑ์การย้ายเขาเรียกใบคำร้องการย้ายศูนย์สอบย้ายคณะสาขาต่างๆนานา ไปโหลดแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็ยื่นเรื่องมา จ่ายเงินผ่านทางไปรษณีย์นั่นเองนะครับ ต่อมา คุณสุชาดาปัจจุบันศึกษาอยู่ปี 1 ค่ะอยากทราบว่าสามารถลงทะเบียนเรียนวิชาของปี 2 ปี 3 ปี 4 มาเรียนล่วงหน้าในซัมเมอร์ปีนี้แทนได้ไหมคะทั้งวิชาบังคับวิชาเอกเลือกและวิชาเลือกเสรีค่ะ ในกรณีที่บางวิชามีเปิดสอนในซัมเมอร์ค่ะได้ครับ จริงๆแล้วหลักเกณฑ์ของรามนะครับ เราสามารถจัดสรร manage เองได้เลยในแต่ละเทอมอยากเอาวิชาไหนในหลักสูตรมีประมาณ50วิชามาลงก่อนหรือหลังก็ได้มันจะเป็นเอกบังคับเอกเลือกเลือกเสรีวิชาโทก็แล้วแต่พื้นฐานด้วยคละเคล้ากันไปได้ นะครับ แล้วก็มีบางสาขาเท่านั้นที่อย่างเช่นของ ศึกษาศาสตร์อีกแหละนะครับที่จะมีเขาเรียกวิชา PR นั่นคือต้องผ่านเล่ม1ก่อนจึงจะลงเล่ม2ได้มันจะมีบอกในม.30 ว่าวิชานี้ PR กับวิชาอะไร ส่วนรายละเอียดเนี่ยอยากให้ปรึกษากับภาควิชาของท่านโดยตรงแต่ถ้าเป็นคณะอื่น ฟรีสไตล์จะลงเล่มไหนก่อนหรือหลังก็ได้ เหมือนกฎหมายครับกฎหมายจะลงไปมาตรหลัก4ก่อนมาหลัก2หลัก3ก็ได้ อังกฤษก็ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าวิชานั้นเปิดสอนในเทอมนั้นหรือไม่แล้วท่านสนใจจะลงวิชานั้นหรือไม่นะครับหลักๆเลย 99% ลงเล่มไหนก่อนหรือหลังก็ได้เอาที่ วิชานั้นเปิดสอนในเทอมนั้นวันสอบโอเคแล้วท่านก็ จัดสรรเอาเองเลยไม่เกินหลักเกณฑ์ของเขาที่จะลงทะเบียนเรียนได้ ก็ลงทะเบียนได้ครับส่วนยกเว้นเฉพาะของศึกษาศาสตร์หรือว่าวิชาแลบของวิทยาศาสตร์นะครับหลักๆ2คณะเนี้ยอยากให้ปรึกษากับทางคณะก่อน ก่อนลงทะเบียนเรียนว่าสามารถ ลงก่อนหรือหลังได้หรือไม่นะครับในม.30 อย่างที่แจ้งเมื่อกี้มันจะมี วงเล็บอยู่หรือมีข้อจำกัดอยู่ตรงนั้นจะมีบอกอยู่นะครับว่าวิชานี้ควร PR ก่อนวิชาอะไรนั่นเองครับ ต่อมาคุณวิภาถามว่าขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมค่ะพอดีทำเรื่องจบนานแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนนักศึกษาจ่ายเงินอยากทราบว่าตรงนี้มีผลกระทบกับการจบเราไหมคะเราจะรับบัณฑิตและจบตามปีการศึกษาที่เราจบหรือตามปีที่เราจ่ายคะ หลักๆเลยนะครับก็มีหลายเคสเหมือนกันเรียนเก็บหน่วยกิตไปเรื่อยๆจนลืมว่าเรียนครบหรือยังหรือแจ้งจบหรือยังนะครับนักศึกษาที่เรียนครบหลักสูตรแล้วลืมแจ้งจบการศึกษาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเทอมสุดท้ายที่คุณสอบผ่านนะครับ คุณได้กาขอจบไว้ แล้วคุณลืมแจ้งจบ นะครับ โดยหลักๆถ้าขาดลงทะเบียนเรียนเกิน2เทอมปกติจะหมดสหภาพทันทีถ้าจะมาเรียนใหม่ต้องลาออกต้องมาสมัครใหม่แล้วก็เทียบโอนหน่วยกิตเพราะหมดสหภาพไปแล้วหลักเดิมแต่ในเคสนี้ เรียนครบหลักสูตรกาขอจบไว้ในเทอมล่าสุดนะครับ แต่ลืมมาแจ้งจบ ผ่านไปแล้วประมาณ2ปี3ปีก็แล้วแต่เพิ่งนึกได้เอ้าเคยเรียนรามนี่จบแล้วมั้งป่านนี้ พอไปเช็คย้อนหลังดูโอเค1กาขอจบไว้ในเทอมสุดท้าย2หน่วยกิตครบตามหลักสูตรเช็คกับคณะแล้ว สามารถมาแจ้งจบเขาเรียกแจ้งจบย้อนหลังหรือแจ้งจบล่าช้าได้ นะครับทางคณะเขาจะเรียกว่าส่งคำร้องมาที่สป.เพื่อคืนสภาพนักศึกษาให้แจ้งจบได้แต่เขาจะมีค่าปรับครับเขาเรียกแจ้งจบข้ามภาค สมมุติคุณจบ เรียนจบหลักสูตรแล้วก็ลืมแจ้งจบตั้งแต่ปี64ปัจจุบันคุณนับเอาเป็นปีอะไรคุณก็คิดเอาค่าปรับเทอมละ300ปีหนึ่งประมาณ3เทอมเทอม1เทอม2ซัมเมอร์ก็ว่ามันปีละ900นั่นคือค่าปรับที่คุณต้องจ่าย นะครับยังไม่เกี่ยวกับค่าขึ้นทะเบียนบัณฑิตนะครับนั่นคือการขอจบไว้ นะครับแต่ถ้าในเคสไหนก็ตาม เรียนครบหลักสูตรก็แล้วแต่แต่เทอมสุดท้ายลืมกาขอจบอันนี้ก็ถือว่าหมดสภาพ นะครับต้องมาพูดคุยกับทางคณะอีกทีหนึ่งดูว่าจะมีทางช่วยเหลือเยียวยาอะไรอย่างไรบ้างคืนสภาพเสียค่าปรับได้ไหมอันนี้เขาจะดูเป็นเคสเคสว่า เคสนี้สามารถทำได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องมาคุยทีรายละเอียดมันค่อนข้างเชิงลึกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นตามข้อคำถามของคุณวิภาก็คือ เรียนไปเรื่อยๆเรียนครบหลักสูตร ครบทุกวิชาตามหลักสูตรละแล้วเทอมสุดท้ายได้กาขอจบด้วยแต่ลืมมาแจ้งจบ มาได้ครับ1ขอทรานสคริปต์นะครับแล้วก็นำใบเสร็จภาคสุดท้ายที่คุณบอกว่าคุณกาขอจบไว้ ไปติดต่อที่คณะบอกเขาว่าสอบผ่านครบทุกวิชาแล้วค่ะ แต่ว่าลืมมาแจ้งจบรบกวนดูให้หน่อยสามารถมาแจ้งจบล่าช้าหรือข้ามภาคได้หรือไม่คืนสภาพได้หรือไม่เพราะทางเจ้าหน้าที่เขา เคยตอบปัญหานี้ไหมทางผ่านรายการหรือว่าทางอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือสป.ได้แจ้งมาก็แล้วแต่อ้างอิงได้ไม่ว่ากัน นะครับก็มาได้นะครับก็ลองดูหลายๆคนนะครับที่ฟังอยู่หรือเพื่อนๆเราที่ใกล้ชิด อาจจะเคยเรียนรามแล้วก็ลืมไปแล้วซ้ำพอทำงานเสร็จก็ลืมมาลงทะเบียนเรียนกลับมาเช็คดูครับว่าคุณเนี่ยสอบผ่านครบทุกวิชาหรือยังหรือว่า เหลือกี่หน่วยกิต กลับมาเรียนกันนะครับเรียนต่อให้จบเป็นใบปริญญาติดข้างฝาไว้เอาไว้ดูเป็นที่ระลึกก็ได้หรือว่าไป ดำเนินการอัพตำแหน่งในหน้าที่การงานหรือเก็บให้ลูกให้หลานดูว่าเนี่ยพ่อกับแม่นะเคยสอบผ่านนะเรียนรามนะ เหนื่อยแต่ก็ทำได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับกลับมาแจ้งจบให้ทันก็แล้วกัน ต่อมาครับพระมหาถามว่าพระภิกษุมีรายละเอียดหรือข้อบังคับอย่างไรในการเข้าสอบส่วนภูมิภาค นะครับถ้าเป็นส่วนกลางเราจะมีห้องสอบแยกให้นะครับก็คือห้องสอบของพระภิกษุโดยตรงที่เวียงคำชั้น1หรือ VKB 101 ที่ราม1หัวหมากตารางสอบปกติออกมากันแล้วแต่ถ้าเป็นพระภิกษุ ต้องมาสอบที่ห้องสอบพระภิกษุเท่านั้นที่ราม1หัวหมากไม่ต้องไปราม2มาที่นี่ถึงแม้จะไม่ขึ้นทะเบียนพระภิกษุสงฆ์ก็ตามมาแทรกสอบก่อนแล้วมาขึ้นทะเบียนคือจะมีบางรูปบางท่านนะครับที่บวชแค่ชั่วคราวตอนแรกเป็นฆราวาสถ้าพักบวชชั่วคราวก็เรียกว่ามาแทรกสอบนะเทอมนั้นก็ได้เหมือนกันส่วนเทอมถัดไปก็ดูอีกทีนึงถ้ายังคงเป็นพระอยู่นะครับหรือเป็นสามเณรอยู่ก็มาแทรกสอบเหมือนเดิมแต่ถ้าบวชนานจริงๆขึ้นทะเบียนพระครับแล้วเราจะมีเขาเรียกว่าตารางสอบพระส่งให้ถึงที่อยู่วัดเลยง่ายเลยทีเดียวนะครับก็มากันได้แต่เป็นภูมิภาคนะภูมิภาคก็จะมีสอบรวมกับฆราวาส ห้องสอบตามนั้นเลยไม่มีห้องแยกนะครับสอบรวมฆราวาสเลยนั่งห่างกันนิดนึงนะครับจะมีที่นั่งให้แยกให้ครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ภูมิภาคสอบรวมกับฆราวาสครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมีคำถามมีคำตอบนะครับกับข้อสงสัยประเด็นต่างๆนะครับที่ถามกันมาก็ยินดีและขอบคุณกับข้อคำถามทุกๆคำถามเลยที่ถามเรามานะครับแล้วก็ทางผมทีมงานสวป.นะครับสำนักบริการทางวิชาการและทดสอบประมวลผลร่วมกับสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงภูมิใจที่จะจัดสร้างรายการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อตอบสนองคำถามของผู้ที่สนใจการศึกษาทุกๆคนเลยทีเดียวอย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจของสำนักเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็แฟนเพจของ RU Radio ได้อีกช่องทางนึงครับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ มีคำถามมีคำตอบย้อนหลังได้ทาง www.techno.ru.ac.th